สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับเกมสล็อตของค่าย พี จี ค่ายดังของเกมสล็อตออนไลน์นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวเกมสล็อต Double Fortune นะครับเป็นเกมสล็อตชายหญิงนะครับที่แต่งงานกันนะครับมีธีมเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับของจีนนั่นเองนะครับในธีมจะมาสีแดงนะครับซึ่งเรียวและการเล่นของเกมนี้นั้นน่าเล่นมากๆเลยนะครับและยังสามารถทำให้ผู้เล่นชนะการเดิมพันได้อย่างง่ายขึ้นอีกด้วยนะครับกับสถิติที่เล่นกันมานะครับและเกมนี้นะครับยังเป็นเกมวิดีโอ ห้า เรียว สาม แถว พร้อมที่มีสัญลักษณ์ต่างๆนะครับที่จะทำให้ผู้เล่นนั้นชนะการเดิมพันไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ scatter หรือว่า Wild ต่างๆนะครับก็จะทำให้ผู้เล่น ชนะการเดิมพันได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับและยังสามารถทดลองเล่นฟรีผ่านเว็บของเราได้อีกด้วยนะครับซึ่งมีให้ทดลองเล่นฟรีอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับสามารถเข้ามาทดลองกันได้เลยนะครับในวันนี้นะครับเราก็จะนำเกมนี้มาให้ผู้เล่นได้รู้จักกันนะครับหากใครที่อยากจะเล่นก็สามารถเข้ามาทดลองเล่นได้นะครับ ซึ่งทดลองเล่นฟรีนะครับไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บาทเดียวนะครับสามารถเข้ามาซ้อมมือก่อนที่จะไปเล่นเงินเดิมพันจริงๆได้นั่นเองนะครับนี่นะครับในตัวอย่างก็เข้า scatter กันไปแล้วนะครับซึ่ง scatter เกมนี้นะครับจะเป็นภาษาจีนนะครับซึ่งหากได้ครบ สาม หรือ สี่ อันนะครับจะได้ free spin แปด ครั้งนะครับและคูณ แปด อีกด้วยนะครับสามนะครับผมแค่ สาม อันก็ได้หมุนฟรี แปด นะครับหาก สี่ ก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับดูนะครับหากใครชอบเกมนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับและอย่าลืมเกมต่อๆไปที่เราจะมารีวิวให้ท่านนะครับและวันนี้นะครับเราก็ขอรีวิวเกมเพียงเท่านี้นะครับและพบกันใหม่เกมหน้านะครับสำหรับวันนี้สล็อตดับเบิลลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย